ไม่เห็นกูเลยนี่ ย้อนแสงนะโอ๊ยคางคกโอ๊ย แก้ม
ไข่
กูไม่ได้กี่โพสอีเนี่ย
อร่อยไหม
เพราะว่า
เขินอ่ะอร่อยยอด
อันนี้ของจริงน้ำจิ้ม
นี่
นี่นะคะทุกคน
กูไม่อร่อยเนี่ย
อร่อยปูมึงก็อร่อย
เออ
นี่
เหี้ยของแท้
โนบอกวิธีทำ
เหี้ย
ตัดภาพมานั่งแดก มึงไม่เคยกินออกไหม
สวยจัง เคยกินเออ
โอ้เฉย
สวยอ่ะ
เราก็จะมา ก่อไฟซึ่งไฟมัน
มีผู้ติดตาม100 คน เดี๋ยวรู้จักยูทูบเบอร์ไหมนะ
ไม่ติดแล้วเหรอทุกคนช่วยด้วย อุ้ย ค้างโคกไปอยู่ตรงไหนแล้ววะ
ทุกคนคะเราโดนปูหนีบ ไม่เห็นหรอก
หนีบจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงคนที่เห็นในภาพ
อุ๊ยไหนมึงว่ามันติดเหรอ
กูมันดับแล้วดิ
ไปหาแก๊กับปูหนู เสือกอ้าวขอโทษ
กูจะก่อให้ติดก่อไม่ติดกูไม่กลับบ้าน
แก๊สมันปูน่ากินมาก
ใช่น่ากินจริง
แกอีก ได้คือต้องเอาสอง
กว่าจะได้
ฮะตาเลยเหนียว เอา
ติดแท้ ตานี่ไม่ติดไม่รู้จะพูดยังไงละโอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนอ้าว
ทำแบบที่มันเอางานซูชิใส่ไข่อะ ย่างเหรอย่างใส่กระดอง เราเอาไข่มาย่างใส่กระดอง กูเคยกินแบบเขาเรียกว่าอะไรลาบปูอะไรที่มันชอบมาตำ ลาบ กูเห็นในติ๊กต็อกกูเลยมาทำไข่แกงกินมันก็เลย ชอบกินแนวยากๆเลย ไปเองนะ ว่ายาย
ไปก่อน ตำพริกเนาะ
ใช่ค่ะ
ในโคกอ่ะ ยายโคกอยู่ไหนอ่ะ
แจ้งเธอเวิร์กดิแต่ ยายจ๋าคงอยู่ไหนจ๊ะ
นั่นเด้น่ะน่ะน่ะ
เนี่ยแก้มโอ้โหเป็นงูชก
อยู่ใต้ที่นั่งทับมันแล้ว
ขอโทษที่ตาไม่ดีได้ไหมล่ะ
นั่นน่ะจากอยู่ใต้นั่นแหละบนเต้าเก็ตนั่นแหละ
เจอแล้วยาย บอกเลยกูทำอร่อยมาก
ค่ะ
ผิวต่อให้กิน
เอากี่เม็ดดีคะ
เดี๋ยวจะไป
เอา10 เม็ดค่ะ
1 2 3สีเขียวเลยเนาะ
ได้เลย
4 5 6 7 8
หมูแก้มมึงไล่เพื่อนไปดิ
9
<laughs> มึงทำไมมันซูมจังวะ
ไม่รู้ กระเทียมยายเหรอวะ อะไรวะเนี่ย นี่ไง ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย ตำ ไม่พูดคุยกับกูเลยอะ
เอ้าไอ้ก็พูดอะไร
ไม่รู้อุ้ย
ตำไวๆหน่อยนะคะ
แล้วกูก็จะแสบมือเด้อ
นี่นะคะแล้วก็กำลังตำ เขาเรียกว่าน้ำพริกอะไรคะ
ไม่รู้
น้ำพริกหัวหมู
ใช่
<laughs> น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละนะทุกคน แล้วก็เราจะทำน้ำพริกผงด้วยนะคะ
บอ ใส่ดีกว่า ผงชูรส คืออันนี้เลยเนาะ
เออมึงก็จะเล่าอะไรฟัง
ว่า
กูว่าตำส่งให้แม่ใช่ไหม แล้วกูว่าแบบว่าเวลากูชอบตำพริกกับตำกระเทียมแล้วต้องใส่ผงชูรสไปด้วยมันจะไม่ได้ไม่กระเด็นใส่ตากูอะ
แล้วทำไมมึงไม่บอกกู
<laughs> แล้วทีเนี้ยพอกูตำปุ๊บกูใส่มะละกอแล้วกูก็ปรุงพวกน้ำตาลน้ำปลาอะไรเงี้ยแม่กูเดินมาจับผงชูรสสวกใส่กูบอกว่าโอ๊ยใส่แล้วเรียบร้อยเลยอร่อยดิ
นัวเลย น้ำตาลนะคะ คืออะไรอะ พริกเหรอ เฮ้ยไม่อันนี้เราไม่ต้องใส่พริกนี่นะ มะนาว ยายมีมะนาวไหม
ยายมีมะนาวไหม ยายกำลังมา อยู่ในตู้เย็น
มึงก็ไปช่วยยายยิ้มมา
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันลอยขึ้นมา
นี่นะคะมะนาวของเรา เอาไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ น้ำปลา ตา หน่อไม้ทอง น้ำปลา แข็งว่ะ มะนาวกัดมือ อุ้ย ร่วง
เออถูกแล้วเอาไว้เลยแล้วก็ตำแล้วมันก็แบบหน้ามันจะนี่เอง
โอเค
แล้วก็อีกอันนึงอย่าให้หล่นนะอีกอันนึง ทำบินบินเอาอ่ะเออ
บินบินแบบไหน
นั่นแหละแบบบินบินนั่นแหละ
ไม่มีน้ำ ไม่มีเลย
เอาไหมแล้วก็ขึงขึงก่อน
คึง
เออ
มะนาวลูกคนเลย ดูนะ ใส่ไปเลย คุณยายเปิดเพลง
ถูถูดิกิ้งไปกิ้งมา
เจ้าของบ้านไม่ไปทำเนาะ
อืม ว่ากันตอนเนี้ยนอนอยู่
เออใช่ว่านอนเปะแหละ
ว่ามันนอนอยู่เฮ้ยไปขอดูไปขอไปดูกันนะ
แอบดูได้ไหม
อเลียน
ไหน
ทำอะไรอยู่คะ เออเดี๋ยวออกไปหาเด้อ เขากำลังย่างอยู่หาว่าเธอ
อ๋อ ขอโทษ ข้าวนาวไม่มีน้ำอ่ะ
โอ้ โอ้โอ้นะ อ่ะอ่ะน้องเอ้ย
มันคืออะไร
เพลงมะนาวไม่มีน้ำ
ใส่ไปเลยเอา
อร่อยน่ากลัวแล้ว
พอแล้วมั้ง
พอแล้วค่ะ
แล้วต้องใส่อะไรอีกวะ ต้องใส่เกลือไหมใส่แหละใส่ต้องใส่ เชื่อกู เพื่อความนัว เยอะซะด้วย
มือพองมาเลยโอ้
ปูหนีบมือแล้วนะคะทุกคนเจ็บมาก
นี่ไม่กล้าด้วย
ไม่กะ กินได้ก็กินกินไม่ได้ต้องกิน
ใช่เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะ
ก็ไม่ต้องเผ็ดมากแน่ๆ หนูเห็นช้อนปะ
เนี่ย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  เดี๋ยวขอชิมดิ
เผ็ด
ขอชิมดิ
ว่ามันเค็มนะ ใส่น้ำตาลนี่เนาะ
อืม เค็มว่ะ
ใส่เกลือเยอะเกิน
แต่มันอร่อยเลยอะ น้ำตาลและผงชูรส
น้ำตาล
พริกเผา
ก็มึงก็ใส่
พริกป่นมึงดิ
มึงก็หาที่ก่อนเสร็จ
ไม่เห็นมีพริกป่นเลย
บุกสีเขียวอ่ะ นี่ไง
มันจะพูดกลางทำไม
เว้ย
อันนี้นั่งโคกเลยเด้อ โคกระสับ
ครับ แค่ไปฝ่อปูไป
ได้ไม่กูไม่เฝ้าเราก็ได้รับมอบหมายนะคะมาให้มาเฝ้าปรู เดี๋ยวเราต้องตั้งไว้ก่อนตั้งไม่เป็นอีกเอา อุ้ย สวยนะเนี่ย
เฮ้ยกูให้ย่างไม่ได้มานั่งดู เดี๋ยวเต้เลย
ย้อนไปดูคลิปนะคะมันบอกว่าให้ไปดูปูนะคะมันไม่ได้ให้มาย่างนะคะทุกคน
อีเวยมึงก็ดูจริง
กูมีหลักฐานกูมีหลักฐาน
มึงก็ดูจริงๆอ่ะ มันใหม่แล้วเนี่ย
เหรอ
ไอ้บ้า
ไม่รู้กูไม่เคยทำ
อุ้ยเฮียไม่เหยียบไฟหาละ
<laughs>
โคตรน่าอีส
คนหน้าเอสเลยอ่ะทุกคน เมนูวันนี้มีชื่อว่า
ไม่รู้ ชื่อว่าอะไร มึงดูเหลืองอ๋อยเลย เฮ้ยสีส้มนี่หว่า
ตรงกระดองมันน่าอีสมาก <laughs> เขาไม่ได้ให้นี่นะ เนี่ยทุกคนดูความแบบสีส้มสีเหลืองมันโอ้ my god อุ้ยมะพร้าวน่ากินอะ
โอ้ย <laughs> ผ่ากินผ้า
<laughs> ผ่ามะพร้าวดีกว่า
ผ่าไปไหมน่ะ
ไม่เป็นอะ
ไม่ต้องกินหรอก
อันนี้คือเราย่างตัวปลูแล้วนะคะทุกคน
มาแล้ว ดูวันนี้ฝีมือเราเองทุกคน
นี่ ว้า
น่ากินไหม
ว
เอ้า ก็กูทำจริงๆอ่ะ
เฮ้ยแก้วมาหลังเองมาทำนี่เป็นแค่ข้าวครัวบ้านอดินเนาะ
มาบ้านกูกูเหงา
มาทุกวันเลยเนาะ
มาเลย
มึงยายกำลังทำอ่ะ
อย่ามาอย่ามา
เหงา แก้มึงลองมาย่างสิ
หาเกือบกัน
จังบ่ได้ใส่กือ
เอ้ยกูจองเปอันกลางเด้อ
เอ้ยกูจอเปงอันริมจอเปงจองเปรอันริมตรงเนี้ย
มึงไม่มีซิทนี่บ้านกู
ไม่กูเป็นผู้มาเยือนมึงอย่าทำงี้ดิ
อย่าเสีย
อีอะไรวะเขียดผู้ไม่แก่
ไอ้บ้าเอ้ย
โอ้ยร้อน
เอาแพนเค้กเอามึงใส่ตัวกระดอง
แล้วอยู่กับช่องอุ้ยบังกูหมด <laughs> มาเดี๋ยวกูเดี๋ยวเราทำให้นะ
มันร้อนนะฝั่งนั้นอะ เออ
ต้องสร้างภาพดิ
หนีเรียนมันทำอะไรเนี่ย
อย่าพูดหนีเดียนี่ที่แฟนคลับด่าตายชาวเน็ตด่าตายเลยเนี่ย
เป็นครับร้อยคนอะนะ
มึงกูมึงกูมึงกู
เออมึงกู
กู3แอกละ หยาบคาย
แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ในรายการ
ทำไมวางแบบนี้
ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการอีแพนเค้ก
แล้วทำไมไม่เปียก
อุ้ยน่ากินจัง
หน้าอีสุดๆค่ะ
ปูนา
แจบเฮ้ยมึงดูปูกระดองเป็นปูกระเด้า
ขาเก ปูกระเด้ง
เฮ้ยมึงดูสิ
ปูนาคาเคตัวใหญ่ก็ไม่มี
มันทำเนี่ย ยับยับยับ
ยับยับ
มึงเอาใส่เยอะมันหล่นนะเว้ย
ลองเพลง
เอาใส่ครึ่งนึงอะ ถ้าใส่เยอะมันแบบมันฟูออกแล้วมันก็หล่นออกอะโอเค
ขอบคุณที่บอก
โว้ย
วันหลังมีตัง
เอาก็บอกก็ดีแล้วไงกูจะได้รู้ไม่บอกกูก็ไม่รู้
อุ๊ย
วางดีๆมันไม่สวยเลย
ไง เชียแม่งจะกินยังเรื่องมากอีก
ก็มันแบบฝังภาพไง
รีบวาง
พอแล้วมันนี่ไม่ใช่หรือวางได้อีกวางได้เยอะๆใช่ไหม
ก็แล้วแต่ พอแล้วแค่นั้นแหละ
เออเดี๋ยวค่อยอีกล็อตใหม่ทำไปทีละล็อต เขาเห็นตูดแล้วนะ <laughs> ตื่นน่ากลัวละ
ดูน่ากินสุดๆไปเลย
มึงกูอยากกินแล้ว
ใครซื้อเย็นๆมา
เฮ้ย
ฮะอุ้ยกู
เฮ้ยลองน้ำพริกมาลองชิมดิเดี๋ยวค่อยให้ยายกิน
หวยเอ้ย
ร้านเธอเลยพี่
ยายกูบอกกูแหน่นยายก็แหน่นท้องละ
นี่นะคะทุกคนเราทำเองโอ้ยเชี่ยเกือบหกไม่ดู ต้องดูแล้วนะ
เดี๋ยวทำ แล้วไม่เอาช้อนมาตักกิน
เอา ไหนช้อน
ในบ้าน
ไปเอาเลยก็พอหลายรอบแล้ว
เค้กมึงอะไป
ไม่กูเผานี่อยู่เห็นไหมนะ
มึงไม่มีประโยชน์เอาไปเอาเลย
มึงไปล่างเลยแก้ม
บ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง มึงไปไหนเรา
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้ก่
จะมาอีทให้ดูนะ อุ้ย
อน เฮ้ยแก้มมึงผ่ากูกินด้วยนะจะตูดมึงอะ
มันเป็นมะพร้าวเกลือ
อ๋อ
ข้าวเหนียวหมดยัง
ใช่ตรงนี้มันไม่จำใจตรงนี้มันไม่จำ
อุ้ย มันไข่ตุ๋นเลย
อุ้ยทำไมหัวเรามันหนุ่ย
อร่อย
แก้มกูอยากกินด้วย
แต่กินยาก ไม่ต้องเอาเนี่ย เดี๋ยว เอาปิ้งก่อนมันจะได้ซุกช้อนจะได้ซุก
ไหม
มึงกูจะบอกมันกินยังไง
อะไร
นี่ข้าวเหนียวด้วยนะ เอามาจำเบะ
เอาไปโชว์เอากล้องก่อน
ไรเหนียวแปลว่าข้าวเหนียวนะทุกคน
<laughs> ไหลเหนียว
ภาษาบ้าน
แบ่งไว้ให้แต้มก่อน
ดู
แบ่งให้น้อง
แป๊บนึงนะทุกคน
อร่อย
เค็ม
กินไหมเนี่ย
<laughs> มาขอชิมนิดแก้ม ขอชิมตัวนึงได้ไหม
เอาเถอะ
เฮ้ยเหี้ยนี่ยังไม่ตาย
บ้าตายแล้ว
ไม่มันตายแล้วแต่มันยังดิ้นอยู่ มึงขอน้ำจิ้มมึงดิแก้ม
อร่อยอ่ะ
นี่น้ำจิ้มที่แก้มทำนะทุกคนอร่อยมาก
ที่สุด รีวิวตามความเป็นจริง
ใช่ตามความเป็นจริงอันนี้ตามจริงกูไม่
เออ
ได้ยอเพื่อนไอ้เหี้ยไม่ใช่คนอย่างนั้น
เออ
เหรอ
ไอ้เหี้ยกูว่ายังไงก็ไม่อร่อย ถ้าไอ้เหี้ยชมกูอะไม่มีหรอกว่าอร่อยอะ
เอากูเอาช้อนมาเนี่ยเอามากินซิกูอยากกิน
เอากูชมมึงดีนะไอ้แก้ม
เอามากินน้อง
กินอันไหนเนี่ยนะ
กระดองปู
น่าอีสมากคุณผู้ชม น่ากินจริงแก้มกูไม่ได้ขี่ปด
ขี่ปวด
<laughs> ที่ปลดไปว่าอะไรอะ
คนบ้านไหนนี่
โอ๊ย
นี่ทุกคนเห็นไหม
<laughs> หน้าเกือบแหก
นี่
เกือบว่าแตกยังดิแก้ว
3 2 1หมับเขาให้ แก้ม
ใคร
กูไม่ได้ขี่โป๊ดอีเนี่ย
อร่อยไหม
อร่อย
เขินอะ
อร่อยยอด
อันนี้ของจริงน้ำจิ้ม
มาเนี่ย
นี่นะคะทุกคน
กูไม่อร่อยเนี่ย
อร่อยปูมึงก็อร่อย
เออ
นี่
เหี้ยของแท้
หนูบอกวิธีทำ
เหี้ย
ตัดภาพมานั่งแดก มึงไม่บอกวิธีทำตัดแล้วภาพมานั่งแดกแล้ว
ไม่บอกวิธีทำ
<laughs> หิว
หิวนี่มึงเอาใช้ไว้ไหนวะ
เอานั่นมายืมหน่อย
เอาทิ้งเลยก็ได้กระดองปูหรือว่าจะเอาใช้ต่อ
ใช่ทำไมล่ะ
ถังขยะอยู่นี่ บ่าไอ้จิตเก็บมีดใหญ่จริงวะ โย่
ยาว
เออ
ยาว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 
เงาเงาโหลดคนสวยคือเฮาบ่ต้องเอาคนจะสู้มาอยู่ในใจปล่อยเข้าไปโหลดไปเลยท่าน อันไหนมันอันไหนซัวเงาเงาเงา
ยาว
<laughs>